สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ พบกันแล้วนะครับกับ Mr. Jodoi Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนตัว IP เวอร์ชัน4นะครับ IP เวอร์ชัน4 CCNA เวอร์ชัน4ตอนที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง VLSM VLSM ก็มาจาก Variable Length Subnet Mask ถ้าแปลง่ายๆคือว่า network ที่คุยกันเนี่ย เราสามารถ mask bit ที่แตกต่างกันได้นะครับตามความเหมาะสม ข้อดีคือทำให้ประหยัด IP นะครับ ใช้ IP ได้เหมาะสมมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมมี ต้องการ host แค่ 2 IP นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น WAN ใช่ไหมครับ เป็น WAN นะครับ เพราะฉะนั้นตัว mask ที่เหมาะสมคือ mask 30 เท่านั้น นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปตอนที่ 1 นะครับว่าจะเข้าใจว่ามันต้อง mask 30 คือ mask 30 ได้แค่2 host เท่านั้นนะครับจริง mask 30 บิตเนี่ยจะตก 252 กลุ่มหนึ่งมี 4 IP นะครับ แต่ถ้าใช้ได้ host จริงๆใช้ได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น คือเราจะตัดตัว network 1ตัวกับ broadcast 1ตัว ก็ใช้ 2 ตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วที่มาของการใช้หลักการ VLSM เนี่ยมาจากสูตรการของตัว host นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ2 n ลบ2นั่นเองโอเคไหมครับอันนี้ผมยกตัวอย่างภาพนี้ให้ดู เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับสักตัวอย่างหนึ่งนะครับนี่ สมมติว่าผมมี network ทางด้านนี้ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นแลนนะเป็นแลนนะครับ ตรงนี้เป็น WAN นะครับเป็น WAN นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ไว้ง่ายๆก่อนนี่เป็น WAN นี่เป็น Ethernet LAN fast 0/0นี่เป็น S 0/1 S 0/2ตามลำดับนะครับ แน่นอนถ้า WAN ต้อง mask 30แน่นอนเห็นไหมครับ สองคู่นี้เป็น mask 30 บิตเพราะต้องการให้2 IP นะครับ ส่วนตัวนี้ LAN เนี่ยถือว่า LAN ที่ผมต้องการ IP ทั้งหมด100 host นะครับ100 host ก็คือ100 IP นะครับถ้าเข้ามาเข้าสูตรจำนวน host ที่เราต้องการ100 host 2กำลัง n ลบ2มากกว่า100นะครับเป็นไหนเหมาะสมที่สุด ถ้าใครไม่อยากเข้าสูตรนะครับ ใช้ตรงนี้ก็ได้ ดูจากด้านบนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้64อันนี้128เพราะฉะนั้นมาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ครับ ถ้ากลุ่มที่4ตัวนี้คือ mask เท่าไหร่25เห็นไหมครับ ก็คือ128นั่นเองเอาง่ายๆแต่ถ้าเข้าสูตรเนี่ยเข้าสูตรก็คือ2กำลัง n n คือตรงนี้นะครับ2 n ลบ2มากกว่า100ก็คือ2กำลัง n ที่มากกว่า102ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ เพราะนั้นก็คือ2กำลัง7เพราะนั้น n คือ7 2กำลัง7นะครับ มากกว่า102ใช่ไหมครับ2 7มากกว่า102เพราะ2 7ก็คือตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสับเป็นมาก็คือ 255.255.255.128นั่นเองโอเคไหมครับ นี่คำตอบ นะครับ โอเคนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ถ้าผม มีโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ โจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ต้องการ host เราต้องการ IP นะครับ300 host ถามว่า subnet mask เท่าไหร่ เท่าไหร่ที่เหมาะสมที่สุดต้องการ300 host นะครับเมื่อกี้ลืมให้ดูไป2 7นะครับ n คือ7 7หมายถึงเลข1ที่อยู่ทางขวามือนะครับเมื่อกี้มา25ตรงนี้ นี่คือ n ครับการใช้สูตรนะครับ n เท่ากับ7ตัวนะครับ บอกว่า25 25 25 1ตัวเดียวก็128นะครับอันนี้มาดูโจทย์นี้ต้องการ300 host นะครับก่อนจะเข้าสูตรยังไง ก็เหมือนเดิม 2n นะครับ 2n มากกว่า300นะครับมากกว่า300นะครับ ตอนนี้โจทย์เราคือต้องการหาตัว mask ที่เหมาะสมตามหลักการของ VLSM นะครับ เพราะฉะนั้น 2n ลบ2นะครับ นี้มากกว่า300เหมือนเดิมอันนี้มากกว่า302ถ้าดูตามผมเนี่ยไม่พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหมาะสมคือเท่าไหร่กันแน่ ผมก็ไล่ดู2ทั้ง7คือ128นะครับ2 8คือเท่าไหร่ครับ คูณหน่อยคูณ2ก็256มันไม่ได้นะครับ2ทั้ง9เท่าไหร่ครับคูณ2 512ผมได้ละ n คือ9เห็นไหมครับ n คือ9เพราะฉะนั้นไปนับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9คือตรงนี้ นี่คือตัว n นะครับ n คือ9เห็นไหมครับในคำตอบคือ2กำลัง9มากกว่า302เพราะ2กำลัง9คือ512เพราะฉะนั้น standard mask ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ การหา standard mask คือข้างหน้า mask กันได้1ทั้งหมดหลัง mask กันได้0ทั้งหมดเพราะฉะนั้น standard mask ที่ถูกต้องคือ255.255มองเห็นนะ กลุ่มที่3เท่าไหร่ครับ1กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 254.0โอเคไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการดีไซน์ IP ตามหลักการของ VLSM คือต้อง mark ตามความเหมาะสมนะครับ และ IP ต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคุณได้ความรู้พอสมควรนะครับ แล้วพบกันในหัวข้อต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ